สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่เทศบาลตำบลโนนสูง อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ดิฉันนางสุจิตา สารคัง ตำแหน่งผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม ซึ่งเป็นนจพ.ที่ดูแลคนพิการรายนายสุภมงคลสอนไตรแก้ว ในวันนี้นะคะ เทศบาลตำบลโนนสูงของเราเป็นเทศบาลขนาดเล็ก มีข้าราชการจำนวน 24 ท่าน มีพนักงานเจ้าหน้าที่ 39 ท่าน ในส่วนราชการมี 5 ส่วนนะคะ ก็จะมีสำนักปลัด มีกองคลัง กองช่าง กองการศึกษา แล้วก็กองสวัสดิการสังคม ซึ่งในส่วนกองสวัสดิการสังคมก็จะเป็นคนดูแลน้องสุภมงคลสอนไตรแก้ว ซึ่งเป็นคนพิการที่จะมาดูแลงานในกองสวัสดิการนะคะ ในส่วนงานกองสวัสดิการก็จะมีในงานก็จะมีงานธุรการ งานสังคมสงเคราะห์นะคะ สังคมสงเคราะห์ก็จะมีทั้งเบี้ยยังชีพนะคะ เบี้ยยังชีพคนพิการ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ผู้ป่วยเอดส์ แล้วก็ผู้ประสบปัญหาทางสังคมต่างๆ ในส่วนภารกิจงานของกองสวัสดิการก็จะมีในงานส่วนของ Long Term Care ดูแลผู้ป่วยติดเตียงก็จะเป็นภารกิจของกองสวัสดิการนะคะ แล้วก็ในส่วนของน้องสุภมงคลสอนไตรแก้ว ซึ่งเป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ น้องจะเป็นคนดูแลงานในส่วนการรับส่งหนังสือทั้งหน่วยงานราชการนะคะ หน่วยงานราชการของเราก็จะมีในส่วนของผู้นำ แล้วก็ในส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นทางรพสต แล้วก็สถานีตำรวจ แล้วก็สถานศึกษาในพื้นที่ ตัวนี้จะเป็นภาระงานของน้องสุภมงคลสอนไตรแก้วในการรับส่งหนังสือ แล้วก็จะเป็นงานอีกตัวหนึ่งที่สุภมงคลสามารถปฏิบัติงานได้ ก็คือสามารถรับลงทะเบียนผู้สูงอายุ รับลงทะเบียนผู้พิการ แล้วก็ลงพื้นที่ในการเก็บข้อมูลผู้ประสบปัญหาทางสังคมได้ตามคำสั่งของหัวหน้างาน ในส่วนนี้จะเป็นงานในหน้าที่ของสุภมงคลสอนไตรแก้ว แล้วก็การพัฒนาของสุภมงคลนะคะ แต่ก่อนน้องจะไม่ค่อยได้มาปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานราชการของเรา น้องอาจจะไม่คุ้นเคยกับหลายๆ หน่วยงานหลายๆ คนนะคะ ในส่วนนี้พอน้องได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่แล้วนะคะ ก็สามารถปฏิบัติหน้าที่เข้ากับพี่ๆ ในส่วนราชการได้ทุกส่วนนะคะ ก็คือสามารถทำงานกับพี่ๆ ได้ และสุภมงคลจะมีความพิเศษอยู่ก็คือว่า สุภมงคลสามารถมีความสามารถในการดูแลเครื่องเสียง แต่ก่อนให้ดูแลเครื่องเสียงในส่วนกองงานกองสวัสดิการ เวลามีโครงการ แต่ทีนี้มีการพัฒนาขึ้นไปก็คือว่าสามารถดูแลเครื่องเสียงในของทางเทศบาลที่จัดงานใหญ่ๆของเทศบาล นั่นก็จะเป็นความสามารถของสุภมงคลในการดูแลงานในอีกที่แบบหนึ่งนะคะสำหรับการพัฒนาของสุภมงคลสอนไตรแก้ว ในโอกาสนี้ดิฉันซึ่งเป็นนจพ.ที่ดูแลน้องก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทไทยวาโก้จำกัดมหาชนที่ได้ดูแลสุภมงคลสอนไตรแก้วในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการมาหลายปี หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้ดูแลในการจ้างงานของน้องในปีต่อๆไปขอบคุณนะคะ ค่ะ แล้วก็หลังจากที่ได้นจพ.ได้แนะนำแล้วนะคะ ต่อจากนี้ไปก็จะให้น้องสุภมงคลสอนไตรแก้วได้ ชี้แจงไปว่าในการปฏิบัติงานของตัวเองเป็นยังไงบ้าง เชิญน้องสุภมงคลครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุภมงคลสอนเต็มแก้ว พิการทางการเคลื่อนไหว ตำแหน่งพนักงานธุรการครับ ก่อนที่ผมจะได้รับการจ้างงาน ผมก็จะอยู่บ้านเฉยๆ ไม่ได้มีรายได้หลักอะไร เวลามีคนมาจ้างไปทำงานถึงจะมีงานทำครับ หลังจากที่ผมได้รับการจ้างงาน ก็ทำให้ผมมีรายได้หลัก ได้ดูแลครอบครัวของตนเอง ได้ดูแลพ่อแม่ ไม่ได้เป็นภาระของคนอื่น และก็ ทำให้ผมมีเงินสามารถส่งลูกไปเรียนโรงเรียนเอกชนได้ครับ งานที่ได้รับมอบหมาย ก็จะมีจัดเก็บเอกสารทำบัตรคนพิการ ส่งหนังสือตามอำเภอ และติดต่อพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ และก็ส่งหนังสือตามหน่วยงานส่วนราชการของเทศบาลตำบลโนนสูงครับ และ การเข้าสังคมของผม หลังจากที่ผมได้เข้ามาทำงาน ผมก็ได้ทำงานร่วมกับสังคม และได้เข้าสังคมใหม่ๆ และได้ช่วยเหลือสังคม และได้เข้าชุมชน การออมของผม ผมก็ได้นำเงินจากการทำงานมาซื้อวัวเลี้ยง เพื่อต่อยอดเป็นอาชีพเสริมครับ และปีที่แล้วผมก็ได้นำเงินจากการทำงาน มาลงทุนเพาะเห็ด เป็นรายได้เสริมอีกรายได้หนึ่งครับ ส่วนการดูแลสุขภาพของผม ผมก็ได้เข้าร่วมโครงการ 70 วันมหัศจรรย์ของฉัน พอผมได้เข้าร่วมแล้วผมรู้สึกว่าร่างกายของผมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นครับ คุณค่าที่ผมได้รับจากการทำงาน ผมก็ได้มีรายได้หลัก ทำให้ผมได้ดูแลครอบครัว ไม่ได้เป็นภาระของคนอื่น และทำให้ผมได้รู้ว่าผมสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้อย่างปกติครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณบริษัทไทยวาโก้ จำกัด มหาชนที่สนับสนุนคนพิการได้มีงานทำและได้ดูแลครอบครัวของตนเองได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ขอกราบขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ